เฮ้ย ทำไมเป็นงี้อ่ะ ป้าจุ๋ม เฮ้ย หืม ป้าจุ๋ม เฮ้ย ป้าจุ๋ม ทำไมทำแบบนี้ คืนเงินมาเลยนะ
แหมเสียงดังมาแต่ไกลใครทำอะไรเหรอ
ยังจะมาเนียนอยู่อีก แล้วนี่ไงล่ะป้า
แล้วไง
ป้าทำแบบนี้ได้ยังไง นี่มันหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆ
อ้าวพูดแบบนี้ก็สวยนะสิฉันหลอกลวงตรงไหนไม่ทราบ มันเป็นเทคนิคในการจัดอาหารของร้านฉัน ถ้าฉันหลอกลวงฉันเอาเนื้อปลาสวายมาขายไม่ดีกว่าเหรอ
แต่ทำแบบนี้
พอเลยถ้าไม่ซื้อก็ออกไปเกะกะหน้าร้านฉัน
เอาคืนไปเลยป้า
ไปกินก็ไม่ต้องกิน ทำเอามาคืน ดีได้ขายต่อ
เชิญครับ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณต้นข้าว
ผู้จัดการคะ มีแม่ค้าที่เช่าที่บริษัทเราขายของ โกงลูกค้าค่ะ
ฮะโกงเหรอ ร้านไหนกล้าทำแบบนี้นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ
อ้าวผู้จัดการสวัสดีค่ะ
ผมขอโทษนะครับป้าจุ๋ม ผมขอเปิดดูหน่อย ไม่เห็นจะเป็นอย่างที่คุณบอกผมเลยคุณต้นข้าว
อ๋อ เรื่องนั้นเอง โถ ป้าเจอแบบนี้ประจำเลยค่ะ พวกโมเมจัดฉากใส่ร้ายเพราะอยากกินฟรี
ไม่ใช่นะคะผู้จัดการ แซลมอนที่ฉันได้เมื่อเช้า มันไม่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ป้าแอบสลับใช่ไหม
จะหลอกกินฟรี แล้วยังจะกล่าวหาป้าอีก หลักฐานก็ไม่มี แบบนี้ป้าก็เสียหายแย่นะสิ
คราวหลัง คุณอย่าเรียกผมมาเพราะเรื่องแค่นี้อีกนะ ผมต้องขอโทษป้าจุ๋มด้วยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าแซลมอนกล่องนี้ เดี๋ยวผมซื้อเอง
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการ สมัยนี้คนหลอกกินฟรีมีเยอะ ป้าชินแล้วละจ้า
เป็นไรต้นข้าว ทำไมหน้าบูดเป็นตูดลิงขนาดนั้นนะ
ก็ประจุมนะสิ หลอกลูกค้าแล้วก็เอาตัวรอดได้ตลอดเลย
อ๋อป้าจุ๋มอะนะ แกก็เป็นอย่างนี้แหละ ขายได้แต่คนนอกนั่นแหละ คนในบริษัทไม่มีใครหลงซื้อแกแล้ว
แล้วป้าแกจะต่อสัญญาอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย
สิ้นเดือนนี้แหละ แต่แกคงจะอยู่อีกยาว เดี๋ยวฉันไปย่อยเอกสารก่อนนะ
เทคนิคเรานี่ดีจริงๆ ถึงไม่มีลูกค้ามาซ้ำ แต่ก็มีลูกค้าใหม่มาเรื่อยๆ ใครก็เอาผิดเราไม่ได้ <laughs> เธออีกแล้วเหรอ จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีกล่ะ
ก็ไม่มีอะไร หนูก็แค่จะเอาเอกสารสัญญาเช่าร้านมาให้ป้าเซ็นน่ะ
ขอบใจ
รีบเซ็นนะจ๊ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ผู้จัดการเขาจะเซ็นอนุมัติ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ขายต่อนะ
รู้ย่ะ ทำไมสัญญาฉันเป็นแบบนี้
อุ๊ย สงสัยจะเป็นเทคนิคการส่งเอกสารของ HR เขามั้งคะ
ฝีมือเธอใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะฟ้องผู้จัดการ เธอเจอดีแน่
ไม่ต้องฟ้องผมหรอกครับ เพราะผม เป็นคนสั่งให้ต้นข้าวทำเอง ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะที่รัก ฮะ ถูกหลอกเหรอ ที่ไหน แซลมอนหน้าบริษัท คุณแน่ใจนะ คลิปเหรอ ได้ หืม เป็นอย่างที่ต้นข้าวพูดจริงด้วย โอเคคุณ เดี๋ยวผมจัดการให้
อ้าวผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นอย่างที่คุณบอกผมไว้จริงๆ
เรื่องอะไรเหรอคะผู้จัดการ
ก็เรื่องร้านแซลมอนของป้าจุ๋มที่คุณเคยบอกผมนะสิ แฟนผมก็โดนเหมือนกัน
นี่แฟนผู้จัดการก็โดนเหรอคะ แล้วแบบนี้ เราจะเอายังไงกันต่อดี
ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว
แต่ผู้จัดการ ป้าไม่ได้ตั้งใจ ป้ามีเหตุผลของป้าจ้ะ
พอเถอะครับ คุณป้าครับ การทำอาชีพค้าขาย ลูกค้ามาซื้อของเรา คือเขาให้โอกาสเรา แต่ถ้าเราไปโกงเขา ก็ถือว่าเราปิดกั้นโอกาสของตัวเองนะครับ
ป้าเข้าใจแล้ว ป้าขอโทษจ้ะ ป้าคิดว่าเทคนิคแบบนี้จะทำให้ป้าได้กำไรมากขึ้น
แต่เทคนิคแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้คุณป้าได้กำไรอย่างยั่งยืนหรอกนะครับ คุณภาพสินค้าต่างหาก ที่จะทำให้ลูกค้าเชื่อใจ และกลับมาอุดหนุนคุณป้าอยู่ตลอด
จ้ะ ต่อไปนี้ป้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจ้ะ
ส่วนเรื่องสัญญา ผมคงให้คุณป้า เช่าที่ขายต่อไม่ได้ ถือซะว่าเป็นบทเรียนนะครับ
แล้วแบบนี้ฉันจะไปขายที่ไหนล่ะเนี่ย ไม่น่าเลยฉัน ทำตัวเองแท้ๆ
ขนมจีนบุฟเฟ่จ้า หัวละ 69 บาท คนพิการทานฟรีนะจ๊ะ
คนพิการทานฟรีด้วยเหรอคะ
ใช่จ้ะ เพิ่งทำเสร็จสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลย เอาน้ำยาอะไรดีจ๊ะ เดี๋ยวฉันตักให้
อะไรก็ได้จ้ะ แล้วแต่แม่ค้าเลย
ได้จ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวฉันช่วย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
พวกแกได้ยินเหมือนฉันไหมอะ
ได้ยินเต็มสองรูหูเลยจ้า งานนี้ลาภปากแล้วพวกเรา
นั่นสิกำลังหิวอยู่พอดีเลย เอ๊ะข่าวนี้จะเล่นบทอะไรดีนะ
ได้แล้วจ้า
โอ้ยจะไปยากอะไรก็เป่ายิงฉุบเอาสิ
น่าสนใจ มามา
รอบนี้ใครชนะได้เป็นคนตาบอดแล้วกัน ยิงฉุบ ฉุบ
ยิง
ฉุบ
หุย ยายไอได้เป็นคนตาบอด
อุ๊ย เสียใจด้วยนะจ๊ะ
เหลือแกกับฉัน ถ้าชนะแกได้เป็นคนแขนด้วน แต่ถ้าแพ้แกได้เป็นคนใบ้
มา ยิง
ชุบ ฉันชนะ งั้นตามนี้
รับอะไรดีจ๊ะ
อืมอืมอ่ะอืมอ่ะอืมอ่ะ
ได้ยินว่าร้านนี้ให้คนพิการกินฟรีจริงๆเหรอคะ
ใช่จ้ะ คนพิการทานฟรี
แหม ใจบุญจังเลยนะครับ พวกเราไม่ได้กินข้าวกันมาตั้งหลายวันแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ ฉันก็แขนด้วน ส่วนเพื่อนๆฉันก็ตาบอดกับเป็นใบ้ พวกเราฝากท้องที่นี่ได้จริงๆใช่ไหมคะ
อืมอ่ะอืมอ่ะอ่ะ
โถ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ มาจ้ะมาจ้ะเดี๋ยวฉันตักให้เยอะๆเลย นั่งกันก่อนเลยนะ
ขอบคุณนะครับ พวกเราดีใจที่ยังมีคนดีๆแบบนี้เหลืออยู่ในสังคม
ค่อยๆเดินนะ
ได้แล้วจ้ะ ถ้าไม่อิ่มขอเพิ่มได้นะจ๊ะ
นี่ พวกแกป้อนฉันด้วยสิ ฉันกินไม่ได้เนี่ย
ทำไมแกจะกินไม่ได้ ตาก็มี
แกลืมไปแล้วหรือไง ว่าฉันต้องแกล้งเป็นคนตาบอด
อุ้ย ฉันมีแขนเดียวก็ลำบากพออยู่แล้ว นู่นให้วาป้อนนู่น
อ่ะ
ยีวา แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกเล่นเป็นอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะอืม
เอาอีกเอาอีก
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แม่ค้า ขอเพิ่มอีก3 จานได้ไหมคะ
สามจานเลยเหรอจ๊ะ
ก็พวกเรายังกินไม่อิ่มเลยนี่ครับ นึกว่าร้านคุณจะสงสารพวกเราซะอีก
นั่นสิ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นพวกเราไปกันดีกว่า
ได้จ้ะได้จ้ะ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะจ๊ะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็ขอเพิ่มอีกสองจานเลยละกัน ช่วยอุ่นให้ร้อนๆด้วยนะครับ
อ่ะ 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 แล้วก็ขอกลับบ้านคนละ4 ถุงด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ยังอยากกินอยู่เลยอ่ะ แต่เริ่มอิ่มแล้ว
โอ้ยสั่งสั่งไปเถอะ ยังไงก็ของฟรีอยู่แล้ว จะกลัวทำไม
เออ จริงด้วยเนาะ แม่ค้าจ๊ะ ขอเพิ่มอีกคนละจานนะจ๊ะ
เออฉันเกรงว่าของมันจะไม่พอนะสิจ๊ะ
งั้นก็ไปเอามาเพิ่มสิคะ บุฟเฟ่ต์ไม่ใช่เหรอ
งั้นรอสักครู่นะคะ
นี่ว่าคุณอิ่มแล้วก็พอเถอะค่ะ เกรงใจเจ้าของร้านเขาบ้าง
แล้วแกเกี่ยวอะไรด้วยยายพิการ
ก็มันของซื้อของขาย เจ้าของร้านเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ ก็ต้องรู้จักเกรงอกเกรงใจกันบ้างสิคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
แกเองก็มาอาศัยกินฟรีเหมือนพวกฉันนั่นแหละ จะทำตัวสูงส่งทำไม
ใช่ใช่ใช่
แต่ฉันกินแค่พออิ่มนะคะ ไม่ได้ตะบี้ตะบันเอาเปรียบแม่ค้าเหมือนพวกคุณ คนเราพิการตัวได้ แต่อย่าพิการใจเลยค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำเป็นมาสอน ถึงพวกฉันจะพิการตัวหรือพิการใจ แต่พวกฉันก็เดินไปไหนมาไหนได้เองเลยอยาก
ใช่ ดีแล้วนะที่ฉันตาบอด จะได้ไม่ต้องเห็นสารรูปแกนั่งรถเข็นให้น่ารำคาญ
เดี๋ยวนะ แล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าฉันนั่งรถเข็น
เพื่อนฉันบอก
หรือว่า พวกคุณโกหกว่าพิการ
หืมพูดมากนักนะ ไม่มีใครเคยบอกแกหรอว่าอย่าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด
นี่มันอะไรกันคะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
พวกคุณทำแบบนี้ทำไมคะ
เปล่านะพวกเราไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับ น่าจะเกิดอุบัติเหตุกัน
อยู่นี่นี่เองคนพวกนี้ ฉันตามหาพวกแกแทบแย่ พวกแก๊งมิจฉาชีพโกหกว่าพิการหลอกกินฟรีไปตั้งหลายมื้อ
หลอกอะไรพวกเราไม่เคยไปหลอกใครสักหน่อย
หลอกสิ ก็ข่าวที่แล้วแกตาบอดแกแขนด้วนและแกก็เป็นใบ้
ที่พูดมาไม่มีหลักฐานซะหน่อยแกอย่ามาใส่ร้ายพวกเรานะ
ใส่ร้ายเหรอ นี่ไงหลักฐานมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ที่แท้ก็เป็นมิจฉาชีพกันจริงๆด้วย ทำไงดีอะพวกแก ไม่ต้องทำอะไรหรอก พวกเธอกล้ามากเลยนะที่มาทำกับร้านฉันแบบนี้ ฉันจะคิดค่าอาหารพวกเธอเป็น10 เท่า100 เท่าไปเลย
ร้อยเท่า
พวกเราจ่ายไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราขอโทษนะคะพวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะครับ
ไปต่อรองที่โรงพักเถอะเพราะฉันเรียกตำรวจไว้แล้ว
ตำรวจเขาไม่ได้ตำรวจแล้วแก
เพราะแกเลยใหญ่ไอ้แกทำให้แผนแตก
แกนั่นแหละตัวต้นเรื่อง
แกนั่นแหละ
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 หยุดเถียงกันสักทีช่วยหาวิธีคิดก่อน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน